นึกออกไหม อะไรอย่างเงี้ย ใช่แบบว่ามันถึงจะน่าสนใจ
ทดสอบท่อ All New Vios ใบเดียวนะครับ หม้อพักปลายใบเดียว อุ้ยลืมปิดแอร์ให้แรงขึ้นนิด
ไป
อ่ะ เดี๋ยวเราลองออกตัวให้ดูนะครับ ท่อใบนี้ลูกค้าใช้ไปสองปีนะฮะ ลูกค้าบอกว่าเอ๊ะพี่รถมันอู้อู้ นะครับ มันมีปัญหาหรือเปล่าท่อพี่มีปัญหาหรือเปล่า ผมทดสอบให้นะครับ ชัดเจนนะ ผมว่า ปัญหาเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ ปัญหาเกิดจากคำว่าชินครับผมอลองดูฮะต้น เกียร์ดีไม่ต้องเปลี่ยนครับ หัวค่ำนะครับเริ่มมีรถแล้วผมอาจจะยกนะฮะ คงต้องยกแล้วนะฮะ เพราะพี่เขาเปลี่ยนเลนมาเฉยเลยฮะ ซะอย่างนั้นฮะ ขอบคุณฮะพี่ พี่ขับเปลี่ยนเลนออกมาทำไมครับพี่ โธ่ คืออะไรครับพี่ ขอบคุณครับพี่ที่หลบซ้ายให้ครับพี่ อ่ะยุติแค่นี้ดีกว่าครับเพราะว่า ยังหัวค่ำอยู่นะครับ นะฮะ มันเป็นอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นได้นะครับ ทดสอบไปดูแล้วนะครับท่อ All New Vios ลูกค้าใช้ไปฮะ เอส ซี สองปี บอกว่าเอ๊ะรถมันดูอืดลงหรือเปล่า ทดสอบให้นะครับ Vios สีขาวทะเบียนอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เข้ามารับรถได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ปัญหาเกิดจากเจ้าของรถครับผมไม่ได้เกิดจากท่อ ชินนะครับชินเขาเรียกว่าชิน อย่างนี้มันต้องเพิ่มสเต็ปฮะ กล่องสักใบไหม เทอร์โบไหมจ๊ะ จุ่มบุ๋ยสวัสดีบ๊ายบาย